ที่มากไปกว่านั้นมากไปกว่านั้น ก็คือจะถามว่าที่นี่วัดนี้ทำวิปัสสนาไหม นี่มันคือแสดงว่าคนนั้นน่ะมันไม่รู้ว่าวิปัสสนาที่แท้น่ะคืออะไร มันรู้แต่วิปัสสนาตามแบบของเขาเอง ทำพิธีรีตองทำท่าทำทางหลับหูหลับตาอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่เขา เห็นเห็นกันเคยเห็นกันมา อาตมาก็เลยบอกเขาว่าไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าใครต้องทำวิปัสสนาทั้งนั้นแหละ ไม่ทำก็เป็นคนโง่ที่สุด จะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตามใจอยู่ที่วัดก็ตามใจทุกคนจะต้องทำวิปัสสนา คือการพิจารณาเห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไร แล้วก็ยายเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ นี่ยังมาถามมาถามว่าวัดนี้ทำวิปัสสนาไหม คล้ายๆก็ยกเว้นให้บางวัดไม่ต้องทำวิปัสสนา แต่ความจริงนั้นไอ้คนที่มีชีวิตอยู่จะต้องทำวิปัสสนาทั้งนั้น ไม่งั้นมันจะเป็นทุกข์ หรือว่าอย่างน้อยมันก็เป็นโรคประสาทเป็นบ้า ถ้ามันไม่เห็นในความจริงอย่างแจ่มแจ้งของชีวิตจิตใจเสียเลยว่าจะตั้งไว้อย่างไรดำรงไว้อย่างไรนะมันจะเป็นบ้าหมดนะ นี่มันจะเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ที่เขาบอก ให้รู้กันเสียเลยว่าทุกคนน่ะ ไม่ยกเว้นเด็กผู้ใหญ่หญิงชายอะไรต้องทำวิปัสสนา คือสอดส่องเข้าไปในชีวิตจิตใจของตนให้รู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์จะดับไปอย่างไร เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีทุกทีก็คอยรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรทำผิดอะไร นั่นน่ะคือวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งวิเห็นวิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นวิปัสสนาแปลว่าการเห็นแจ้ง การเห็นอย่างแจ่มแจ้ง ในเรื่องที่ควรจะเห็นก็คือเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ ทุกคนควรจะเอาใจใส่คิดนึกสอดส่องพิจารณาเรื่องความทุกข์และเรื่องความดับทุกข์ นั่นได้ชื่อว่าทำวิปัสสนา ทำไปตามมากตามน้อยตามสติปัญญาเด็กๆก็ทำไปตามภาษาเด็กผู้ใหญ่ก็ทำไปตามภาษาผู้ใหญ่ อยู่ที่บ้านก็ทำไปตามภาษาอยู่ที่บ้านอยู่ที่วัดก็ทำตามภาษาที่อยู่ที่วัดอยู่ในป่าก็ทำตามภาษาที่อยู่ในป่า แต่ต้องทำให้ถูกวิธีทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าบ้านหรือวัดหรือป่ามันจะช่วย อะไรได้มากไปกว่าว่าไม่ต้องทำให้ถูกวิธี มันต้องทำให้ถูกวิธี ถ้าจะอยู่ในป่าถ้าทำไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีผลอะไร บางทีจะบ้าเร็วกว่าทำที่บ้าน ทำวิปัสสนาในป่าถ้าทำผิดวิธีมันจะเป็นบ้าเร็วกว่าทำที่บ้านซะอีก นี่ขอให้ รู้ความหมายของคำ รู้ความหมายของคำ ที่เรียกว่า หัวใจของพุทธศาสนาอยู่ตรงที่ทำความดับทุกข์ทำความดับทุกข์ดับลงไปที่ทุกข์ นั่นแหละหัวใจของพุทธศาสนา คำพูดพูดได้หลายอย่างตั้งเก้าอย่างสิบอย่างล้วนจะเป็นหัวใจของพุทธศาสนา นี่ก็มาเถียงกัน ถ้ายึดถือตัวหนังสือก็ได้เถียงกันได้ชกปากกันครูกับลูกศิษย์ก็อาจจะชกปากกันได้ เพราะมันมีเหตุผลที่จะยืนยันด้วยกันทั้งนั้นว่านี่เป็นหัวใจพุทธศาสนา แต่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ก็มารวมอยู่ตรงที่ว่า ดับทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้ ดำรงจิต ตั้งจิตไว้ในลักษณะที่เกิดความทุกข์ไม่ได้ คือทำให้มันเต็มอยู่ด้วยสติปัญญา สติคือความรวดเร็วในการที่จะรู้สึกคิดนึกปัญญาคือความรอบรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เอาความรอบรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่มาทันท่วงทีที่อารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ เราจึงสรุปคำพูดได้อีกประโยคหนึ่งว่าการรู้จักควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาได้นั่นแหละหัวใจ ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ทำผิดจนเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้นั่นแหละหัวใจหัวใจของเรื่อง ที่จะต้องรู้จักหัวใจ ของพระพุทธศาสนา อืมทีนี้ข้อต่อไป การไปแสวงหาธรรมะ ที่อินเดีย การไปแสวงหาธรรมะหรือความดับทุกข์อะไรที่อินเดีย ขออภัยที่จะพูดล่วงเกินไปถึงว่าศาสนาอื่นก็ไปตามที่ ของตนของตนไปเมกกะไปเยรูซาเล็มไปอะไรก็ตามใจ ไปแสวงหาธรรมะที่ ประเทศ ที่เป็นที่เกิดของศาสนานั้น ชาวพุทธเราก็ พูดว่าไปแสวงหาธรรมะที่อินเดียแสวงหาความดับทุกข์ที่อินเดีย หรือแม้แต่บางคนจะพูดออกไปหาบุญที่อินเดีย จะอาตมาอยากจะพูดหยาบคายจะถือว่าเป็นเรื่องบ้า ธรรมะนั้นต้องหาข้างในในตัว ความดับทุกข์นั่นต้องหาที่ข้างในตัว หาบุญก็ต้องหาที่กายวาจาใจของตัว นี่พูดออกไปหาธรรมะที่อินเดีย อาตมาเคยไปมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ธรรมะอะไร ต้องกลับมาหาธรรมะในตัวในตัวในตัวอยู่อีกตลอดเวลา นี่ไปหาธรรมะที่อินเดียนั่น มันเป็นเรื่องหลอกตัวเอง อยากจะไปสนุกอยากจะไปเที่ยวในที่แปลกๆหรือไปหลอกโยมขอเงิน ว่าถ้าว่าหลอกโยมขอเงินไปอินเดียมีธรรมะมีบุญมากแล้วโยมก็ให้เงินไปเที่ยวอินเดีย นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ซื่อตรง เรื่องไปแสวงหาธรรมะเรื่องอะไรที่อินเดียนั่น รู้จักกันไว้บ้างว่าเป็นเรื่องที่ผิดหลัก เพราะว่าธรรมะต้องหาจากข้างในหาจากข้างใน มันยิ่งไปอินเดียไปเห็นของแปลกๆยุ่งๆมากๆก็กลับ ไม่อาจจะหาพบในในในตนซะอีก ที่จะไปยึดถือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปนั่งตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็จะตรัสรู้ขึ้นมา ทำอย่างนี้มันจะกลายเป็นไสยศาสตร์ไปเสียอีก สรุปความว่าพวกไปหาธรรมะที่อินเดียนั่นคือพวกหลับตา ไปหาอะไร ตามไอ้ความยึดมั่น ถือมั่นจึงยึดถือกันมาแต่ก่อน เป็นเรื่องหลอกตัวเองหรือเล่นตลกกับตัวเองโดยไม่เจตนาหรือโดยไม่ทราบก็ได้เหมือนกัน จะหาธรรมะต้องหาข้างในในจิตในชีวิตให้ชัดเจนอย่างยิ่งก็หาในความทุกข์ จะหาธรรมะนั่นจะต้องหาในชีวิตที่กำลังเป็นทุกข์ ดูเข้าไปข้างในในตัวความทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดความทุกข์แล้วกำจัดมันเสียนั่นคือหาธรรมะ นี่ไม่ใช่จะพูด ถากถางอะไรมากมายแต่บอกความจริงให้รู้ว่า อินเดียนั่นไม่ต้องไปก็ได้ เพราะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ความทุกข์ก็ดีเหตุให้เกิดความทุกข์ก็ดี ความดับทุกข์ก็ดีทางถึงความดับทุกข์ก็ดี ตถาคตบัญญัติไว้ในร่างกายอันยาวประมาณวาหนึ่งนี่ที่มีทั้งสัญญาและใจ ประโยคนี้ควรจะจำกันไว้ทุกคน ท่านใช้คำว่าโลกโลก โลกที่สุดโลก ให้หาในร่างกายที่ยาววาหนึ่งนี่เท่านั้น ให้หาที่สุดโลก คือที่สุดทุกข์ ร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี่แล้วมีสัญญาและใจคือยังเป็นเป็น จะไปหาจากร่างกายที่ตายแล้วก็ไม่ได้ในร่างกายที่ยังเป็นเป็นคิดนึกรู้สึกได้เป็นทุกข์ได้ ป้องกันทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ในร่างกายที่เป็นเป็นมีสัญญาและใจคือมีสติปัญญา ตามสมควรอยู่จงหาความดับทุกข์ ในที่นี้ พูดภาษา โวหารหน่อยก็ว่าให้หาข้างในให้มองข้างในให้หาข้างใน ให้จัดการข้างใน นี่เตรียมตัวสำหรับอย่างนี้ จะเป็นคู่มือสำหรับ ศึกษาพุทธศาสนา ได้ดีที่สุดสำหรับปฏิบัติ พระพุทธศาสนาได้ดีที่สุดคือการเตรียมมองเข้าไปข้างใน ค้นหาข้างในควักออกมาจากข้างใน อย่าไปเที่ยวแส่หาแงนเธอไป หาข้างนอก ซึ่งมันจะไม่พบ ไม่ใช่ว่าจะดูถูกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในอินเดีย ไปแล้วก็พอเกิดความรู้สึกประเภทศรัทธาได้มาก แต่ไม่ช่วยในส่วนที่เป็นปัญญา อาตมาไปแล้วก็รู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ว่า ไม่ต้องไปอีก ไม่ต้องไปอีก เอาเวลาที่เหลือไว้สำหรับเที่ยวเที่ยวไปข้างในดีกว่า แล้วยังจะแถมพูดให้ไกลออกไปอีกก็ว่าไม่ต้องเที่ยวไปในพระไตรปิฎก เที่ยวไปในตัวเที่ยวไปในร่างกายเที่ยวไปในชีวิต จงส่งจิตท่องเที่ยวไปในชีวิตในความทุกข์ในตัวจริงนี่ดีกว่าที่จะเที่ยวไปในพระไตรปิฎก ซึ่งยึดถือกันมากนักว่าต้องแตกฉานในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนี้ แล้วสมัยพระพุทธเจ้านั้นพระไตรปิฎกก็ยังไม่มี ท่านจึงไม่มีโอกาสที่ตรัสว่าเที่ยวไปในพระไตรปิฎก แต่เดี๋ยวนี้มีอาตมายืนยันว่า เที่ยวไปในพระไตรปิฎกสู้เที่ยวไปในร่างกายชีวิตจิตใจนี่ไม่ได้ แล้วก็จะพบธรรมะ มีการไปแสวงหาธรรมะในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นั่นมันมีความจริงอยู่อย่างนี้ แต่ใครๆก็ ไม่อยาก จะถืออย่างนี้เพราะว่าอยากจะไปเที่ยวให้มันสนุก หรือมันแปลกหรือตามที่เขาเล่าลือว่ามันแปลก ความรู้สึกว่าแปลกหรืออยากจะไปดูของแปลกมันมีอยู่มาก มันจึงต้องพยายามไป